คุณเข้าใจผิดแล้วฉันไม่ใช่คุณพี่มนพาฉันนี่แหละค่ะพี่มนพาต่อไปเนี้ยเราจะเป็นครอบครัวเดียวกันผู้สาวความสาวความสวยเข้าแรกคุณใจพอกเราเป็นพี่น้องกันนะยังไงพัดก็ต้องเข้าข้างพี่ฉันก็จะสอนบทเรียนให้จำไปช่วยชีวิตเลยผมมันง่อยที่คิดว่าคุณจะต่างจากพี่สาวคุณม,มันง่อย รู้สึกดีๆกับคุณคุณไม่รักผมบ้างเลยเหรอผมจะบรรทวงความเป็นทรรให้กับนาสาที่คุณแย่งท่านอนุไปจากนาสาจนทำให้นาสาต้องกินยาเกินขนาดจนเกือบตาย จะซื้อคุณมาเป็นเมียสปีหลังจากนั้นถือว่าเราหมดนี้